สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวภูไทพาเลาะนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นอีกวันที่ได้มาอยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์ ก็ถือโอกาสมาอัปเดตณวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับว่าวันนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะฮะหลังจากที่ไม่ได้มา 3-4 วันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ครับผมที่เห็นชัดเจนอย่างหนึ่งนะฮะนี่คือวิหารนะครับวิหารพระราชวัชรธรรมโสภณนะครับนี่ครับวิหารมีความคืบหน้าไปค่อนข้างเยอะนะครับได้ขึ้นเสาแถบฝั่งด้านบันไดขึ้นนี่ขึ้นเสาทั้งหมดแล้วนะเหลืออีกฝั่งทางตรงข้ามนะที่ยังไม่ได้ขึ้นเสาก็ถือว่ามีความคืบหน้าค่อนข้างเยอะนะตอนนี้ก็เตรียมจะขึ้นจั่วหลังคาในฝั่งทางนี้แล้วนะครับ ก็ถือว่ามีความคืบหน้ามากพอสมควรนะครับก็หวังว่าทางวัดก็มีความหวังว่าจะให้เสร็จทันงานกฐินในเดือนพฤศจิกายนนะกฐินวัดพระธาตุหมื่นหินในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2567 นี้นะครับก็มีความหวังว่าวิหารวัชรธรรมโสภณนี้จะเสร็จทันนะครับหวังว่าคงจะได้มุงหลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะจนก่อนจะถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ เราเดินเข้าไปดูด้านในกันครับผมว่า วันนี้จะเป็นอย่างไรครับ หลวงปู่ศิลาไม่ได้อยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ วันนี้หลวงปู่ศิลาอยู่ที่ธรรมอุทยาน ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในครับว่า จะเป็นอย่างไรบริเวณจุด หน้าท้าวเวสสุวรรณนะครับ วันนี้จะมี ญาติโยมสาธุชน เยอะไหมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับผม นี่ฮะก็ อย่างที่เห็นครับ ญาติโยมสาธุชนก็ มีมาเรื่อยๆครับประปรายฮะ ก็ ค่อนข้างบางตานิดนึงครับผม นี่คือจุด ท้าวเวสสุวรรณฮะ ครับวันนี้จะพาเดินชม บริเวณ ด้านหลังของวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ขอบเขตทางด้านหลังนี่ฮะ นี่คือ ขอบเขตทางด้านหลังของวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับนี่ครับผม กว้างนะกว้างมากเลย มันก็จะมีสระน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี ศาลาทรงไทย กุฏิพระคุณเจ้า ทางนี้ก็จะเป็นองค์ พระธาตุหมื่นหิน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็กุฏินะฮะ <coughs> มีสระน้ำ เดี๋ยวจะพาเดิน รอบๆดูครับว่าจะ เดินไปได้ไกลสักแค่ไหนนะฮะอันนี้คือ บริเวณ ด้านหลังของวัดพระธาตุหมื่นหินนะฮะ ค่อนข้างกว้างนะ กว้างมากๆเลยครับ นี่ครับผม ทางโน้นนะ โน่นครับรั้วไปถึงโน่นเลย ทางโน้นฮะ เดี๋ยวผมจะเดินลัดมา ทางนี้ทางด้านหลังของวิหารเนี่ย นี่ครับ วิหารที่กำลังก่อสร้างเนี่ย วิหารวัชรธรรมโสพลนะครับผม ทางหลังนู้นก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้คือเป็นทางด้านหลังของ วิหารนะวิหารวัชรธรรมโสพล นะครับผม แล้วก็ทางนู้นนะหลังคาสีแดงๆนะครับ หลังคาสีแดงๆนั้นเป็น บ่อน้ำมนต์นะฮะตรงนั้นนะฮะ นี่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะบ่อน้ำมนต์นะฮะตรงนี้ หลังคาสีแดงๆนี่นะครับผม ครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ทางด้านหลังของวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ อยู่ขอบเขตทางด้านหลังนะ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะดู ทางด้านหน้ากันครับวันนี้ก็เลย นี่มีโอกาสพามาชมทางด้านหลังนะครับ ขององค์พระธาตุหมื่นหินนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น ด้านหลังของวิหารนะฮะวิหารวัชรธรรมโสพล ที่กำลังทำการก่อสร้างอยู่นะครับ ซึ่งทางโน้นหลังคาแดงๆโน่น ทางโน้นก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะเป็นน้ำมนต์นะ สามารถไปตักเอา ไปอาบไปเล่นได้นะครับ ทางฝั่งโน้น เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ทาง ด้านหน้า อีกครั้งหนึ่งครับผม หลังจากที่เรามาจากทางด้านหลังของวัดพระธาตุหมื่นหินก็เดินมาตรงจุดที่เป็น ท้าวเวสสุวรรณอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะฮะ คือญาติโยมสาธุชนก็ เยอะขึ้นนะฮะเยอะกว่าตอนที่มา ตอนแรกนะฮะ ตอนนี้ มากราบไหว้ขอพรกับ องค์ท้าวเวสสุวรรณ ประจำวัดพระธาตุหมื่นหินอยู่นะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปบริเวณหน้ากุฏิหลวงปู่ ที่ท่านออกมานั่งต้อนรับศรัทธาญาติโยมนะครับผม ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดด้วยครับ ก็ ญาติโยมสาธุชนก็ ยังคง หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะฮะ นี่ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มากราบไหว้ขอพร กับองค์รูปเหมือนของหลวงปู่นะครับ อยู่ตรง หน้ากุฏิ หลวงปู่นะครับผม แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามนี้นะฮะ ก็จะเป็น ที่บูชา องค์ปู่เพชรดำนคราชนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับผม
ครับ ศิษยานุศิษย์นะครับ สาธุชนนะครับท่านใดที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ มาด้วยเป็นจุดบริจาคหีบศพผ้าขาวนะครับภายในต้องการสะเดาะเคราะห์นะครับเสียง สะเดาะเคราะห์นะครับเสริมดวงชะตาบารมีนะครับ สามารถได้ที่จุดบริการหีบศพผ้าขาวนะครับ เราลงมาไม่เป็นจุดบูชาธูปเทียนพระไตรนะครับเข้ากราบสักการะ เป็นตัวพระธาตุนะครับกังวลนอนไม่หลับนะ
ตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นไปทางด้านหน้า
เชิญได้ที่
ของ
หลวงปู่นะครับ
วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ซึ่งทางโน้นนะฮะ
ต้องการผูกแขนเพื่อเป็นสิริมงคล
ก็จะ
คิดหนักนะครับนอน
เป็นจุดที่เช่าบูชาวัตถุมงคล
เสริมดวงชะตาบารมีนะครับ
ประจำวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับที่อยู่ทาง โดมทางประตูเข้ามา ทางโน้นนะครับผม
เหลือก๋วยเตี๋ยวนะครับรับแจ้งว่าพะโล้หมดนะครับเหลือก๋วยเตี๋ยวนะครับ
นะครับ
สามารถรับได้ที่โรงทานกลางนะครับโดยพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่มหาศิลานะครับ ที่เราเตรียมไว้ให้นะครับเป็นถุงดำนะครับ ถ้วยโฟมนะครับ ลอง ท่านที่ต้องการน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่ตรงศาลานะครับของวิหารที่กำลังก่อสร้างนะครับ น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่ตรงหลังวิหารที่กำลังก่อสร้างนะครับนำภาชนะไปใส่ได้เลยนะครับ ท่านที่มาวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับรบกวนถ่ายภาพเช็คอินด้วยนะครับ รบกวนถ่ายภาพเช็คอินวัดพระธาตุหมื่นหินด้วยนะครับบนยอดเจดีย์นะครับ สามารถขึ้นไปชมทิวทัศน์ได้นะครับ บนยอดเจดีย์นะครับ สามารถขึ้น
ครับนี่ก็คือ รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นที่ปิดทองลูกนิมิตนะ รวมทั้ง จุดที่เช่าบูชา ธูปเทียนดอกไม้ที่จะเข้าไป บูชา องค์พระธาตุหมื่นหินนะครับ วัดพระธาตุหมื่นหินนะฮะ เวลาเที่ยงๆนะฮะ ของ วันเสาร์ที่ 24 นะครับผม บรรยากาศก็ ญาติโยมสาธุชนก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ นี่ครับผม ให้ดูบรรยากาศ รอบๆนะฮะวัดพระธาตุหมื่นหิน นะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงๆเลยนะครับผม นี่คือ ประตูทางเข้านะครับซุ้มประตูทางเข้าวัดพระธาตุหมื่นหินนะฮะ ญาติโยมสาธุชนก็ ทยอยกันมาเรื่อยๆนะฮะ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยครับเป็นวันเสาร์นะ ญาติโยมสาธุชนก็ ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่คือบรรยากาศ ที่วัดพระธาตุหมื่นหินในวันที่ 24 สิงหาคม 2567 นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินออก ไปชม บริเวณด้านหน้าของวัดพระธาตุหมื่นหินนะฮะ ตรงซุ้มประตูทางเข้ามาเนี่ยฮะว่า จะเป็นอย่างไรนะครับผม ญาติโยมสาธุชนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะฮะ ทางฝั่งนี้นะฮะ ก็จะเป็น ร้านค้า ร้านขายนะฮะแล้วก็ห้องน้ำที่อยู่ ทางด้านหลังป้ายของวัดพระธาตุหมื่นหินก็จะมี ห้องน้ำอยู่นะครับ ญาติโยมท่านใดที่มา ปวดหนักปวดเบาก็ พอเดินเข้ามาประตูวัดก็ เลี้ยวขวาไปห้องน้ำได้เลยนะครับเดินเข้ามานะครับผม อันนี้คือบริเวณทางด้านหน้า ของวัดพระธาตุหมื่นหินนะฮะ ตรงป้ายนะฮะตรงนี้นะ วัดพระธาตุหมื่นหินหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ถ้าโยมสาธุชนกำลังหลั่งไหลมานะครับตอนนี้ เยอะเลยครับ นี่ฮะ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ในวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม 2567 นะครับ เป็นเวลาเที่ยงๆนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ ญาติโยมสาธุชนก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ พอเราเดินเข้ามานะครับฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นจุด ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ ประจำวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับตรงจุดนี้ นะฮะ สามารถเข้ามาเช่าบูชา และร่วมบริจาค โลงศพ ผ้าห่อศพ ให้กับทางมูลนิธิหลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้นะครับ ตรงจุดเดียวกันกับที่เช่า วัตถุมงคลตรงนี้นะครับ ส่วนทางด้าน ขวามือ นะ ถ้าเราเดินเข้ามา ทางด้านขวามือคือทางนี้นะครับ จะเป็นจุดร้านค้าร้านขายนะครับ หิวข้าวหิวน้ำก็ สามารถเข้ามาแวะซื้อ หากันได้นะครับทางฝั่งนี้นะครับผม นี่ครับวันนี้มี กรุ๊ปทัวร์มาจาก ทางไหนไม่ทราบเหมือนกันนะครับชุดสีฟ้า มากันเยอะมากนะครับตอนนี้กำลัง ถ่ายรูปอยู่ที่ป้ายวัดพระธาตุหมื่นหินนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงๆนะครับ ญาติโยมสาธุชนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามานะครับ บรรยากาศก็ จะประมาณนี้ครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ ขึ้นมาอยู่ ที่ชั้นบนของ องค์พระธาตุหมื่นหินแล้วครับ น่าจะอยู่ที่ชั้นที่ 5หรือเปล่าครับตอนนี้ ชั้นที่ 5นะครับมีทั้งหมด 7 ชั้นแต่อีก 2 ชั้นยังไม่เปิดให้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิวครับวิวสวยงามมากครับผมเนี่ย วิวหลักล้านเลยครับผม สวยงามมากครับ นี่ครับ คือวิวสวยงามมากนะครับผม จะพาชมวิวรอบๆวัดพระธาตุหมื่นหินนะฮะวิวหลักล้านนะครับผม นี่ เขาวงกตนะฮะ เป็นเขาที่ล้อมรอบ วัดพระธาตุหมื่นหินเลยนะฮะดูครับวิวสวยงามมากครับ วิวหลักล้านครับผม นี่ครับ วิว รอบๆวัดพระธาตุหมื่นหินนะฮะ นี่ครับวิวทิวทัศน์คือสวยงามมากครับผม วิวหลักล้านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณชั้น 5 ขององค์พระธาตุหมื่นหินนะครับ ขึ้นมาชมวิว เขาวงครับ สมชื่อมากครับ เขาล้อมรอบ เลยฮะมีแต่ภูเขานะฮะ นะครับ ภูเขาล้อมรอบเลยครับผม นี่คือ เขาวงครับอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม มีภูเขาล้อมรอบเลยฮะ ดูครับ ลมเย็นมากครับด้านบน ลมเย็นมากจริงๆครับ นี่ครับผม ครับตอนนี้เราก็ลงมาจาก ชั้นบนของ องค์พระธาตุหมื่นหินแล้วครับอยู่บริเวณชั้นล่าง ที่ประดิษฐาน พระประธาน องค์พระอนันตยศอยู่ข้างล่างนะดู บรรยากาศญาติโยมสาธุชนก็จะประมาณนี้ครับผม มากราบไหว้ขอพร ครับหลังจากที่ออกมาจากด้านในขององค์พระธาตุแล้วนะครับเราก็มาดู งานปูพื้นกระเบื้อง รอบๆองค์พระธาตุนะฮะ นี่ครับ ก็มีความคืบหน้าไปเยอะนะ เรียกว่าสมควรนะ น่าจะได้สักประมาณ 50-60% แล้วล่ะครับ ดูจากลักษณะนะครับ นี่คือ รอบๆองค์พระธาตุนะครับ ปูพื้นกระเบื้องนะฮะ น่าจะได้ไปประมาณสัก 50-60% ครับผม ครับผม ก็มีความคืบหน้าไปค่อนข้างเยอะนะ ก่อนเดือนพฤศจิกายนน่าจะเสร็จสิ้นทั้งหมดนะฮะ ก่อนงาน มหากฐิน วันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับผมณวัดพระธาตุหมื่นหิน ครับผม ครับผม สำหรับวันนี้ บ่าวภูไทพาเลาะก็ได้พามาชม บรรยากาศ ในวัดพระธาตุหมื่นหินไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 24 สิงหาคม 2567 นะฮะ สำหรับวันนี้ บ่าวภูไทพาเลาะก็ได้พามาชม วัดพระธาตุหมื่นหิน ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใดมีบรรยากาศ เป็นเช่นไรนะครับสำหรับ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ และอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องบ่าวภูไทพาเลาะด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการจะทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม